นะ เสียงขัดขืนแม่ ว่าน่ะ โอ้ส่งเสียงอย่างนั้นนี่เฮ้ย หนักพุ่งพ่อหนักพุ่ง โอ้หัวสักไปทางพุ่นพุ่น โอ้หนักพุ่งหนักพุ่งอืดอืดโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 เอ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลเฮ้ยปล่อยผมได้ปะปล่อยเลยโอ้โหบรรยากาศเย็นสบายมากครับมื้อนี้ครับ พ่อปล่อยผมอยู่นี่ปล่อยผมอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย อยากออกไปเล่นนะครับอยากออกไปเล่น อยากออกไปเล่นปล่อยได้ปล่อยผมพ่อ ปล่อยผมอยู่นี่ผมสิออกไปเล่นเอ้ยไม่ให้ไปดอกต้าอ้วน ไม่ให้เจ้าไปดอก เมืองหางนี้หางนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับผม เอ้ย เบิ่งตัวขึ้น โอ้โหร่มวีวีร่มเย็น ร่มเย็นแห้งครับนี่ เย็นสบาย โอ้โหโอ้ โอ้ดีดดีดเอ้ยเฮ้ยดีดแล้วดีดแล้วแม่บอก มาเต้าว่าต้องไปจะเฝ้าไปใจเย็นใจเย็นไปก่อนลูก พวนนะเสียงแม่ พวนนะ เสียงขัดขืนแม่ พวนน่ะ โอ้ส่งเสียงอย่างนั้นนี่ พวนน่ะ ส่งเสียงอะไรครับนี่ พวนน่ะ พวนน่ะ ส่งเสียงลั่นเลยครับดูครับดูดูดูเป็นอะไรเนี่ยอาการเป็นยังไงมัน สู้ขาหายอีก โอ้ตายตายตาย ตัวยังขึ้นมาเมาแท้ เป็นสร้างวะนี่คือเมาแท้ สร้างวะนี่สร้างวะนี่ โอ้ยเนาะ ตัวเมาครับผม เฮ้ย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 เอาเอา เอา เอาเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้บ เฮ้บโอ้ยเนาะ สร้างเปลี่ยนสีสร้างเปลี่ยนสี สร้างแดงครับแม่สร้างแดง โอ้โห ช้างแดงนะครับผม พวนนะ วะ โอ้โห ช้างแดง เอา เอายูน เอายูน ดูหางดีก็ถูครับถูเอาถูถูหางดีถู ถู เฮ้ยคอยถูกัน ถูเอามิ่งกันทั้งเหนียวเอาดึงกันแล้วมันเหนียวต่างคนต่างดึงกันเอาเอาเอาผู้ใดสูแห้งไฟไหวเอาเอา โอ้ยดูมิ่งบ่ไหวนอนเลยมิ่งบอกขอนอนเลย เราให้ถูตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยปล่อยเล่นนะครับผม คนนะเบิ้ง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 เอา มิ่งน้อยก็ไม่ยอมหางดีก็ถูเอาถู ชูสเต็ปไปในตัวนะครับผมเอาถูโอ้ยเนาะ คักเถอะเนาะตาอ้วนกับแม่เอานอนแล้วนอนแล้ว นอนดินกันแนวกันแนวกันแนวถูตัวเบิ่งครับ เบิ่งไกลๆเห็นไหม ตัวแดงใจไว ช้างแดงนะครับผม เรียกช้างแดง เอา เอา โอ้ยขาดขนาดเอา ไม่ต้องถามนะครับว่ามอมแมมได้ใครนะผมเมียผ้ามอมแมมมึงโหลดใช่ไหมโอ้ยเนาะ พูดนะ เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย มอมแมมฟังใส่หัวใส่หัวผม เอาเอา เอานั่งแล้ววันนี้เอาอีกแล้วครับ ดูครับเอาอีกแล้ว บ่ยอมแม่นั่นเอื้อมึงวะ บ่ยอมผมสินอนครับ นะ ผมมันสินอนแม่ เนาะ สุดจัดเอาแล้วบ่ยอมครับดูดู ช้างแดง ช้างสีแดง <laughs> นะ ทางนี้ก็ยืนมอง เอา เอา เฮ้ยบักหำเกียร์คักหลาย เปลี่ยนสีไปแล้วนี่ อันนี้ก็บอกลูกข่อยบ่นอนนี่ลูกข่อยบ่นอนนี่ ลูกข่อยคือสีนี่หือ ลูกข่อยเปลี่ยนสีบ่ ปานขี้กระป๋อม เปลี่ยนสีปานขี้กระป๋อมโอ้ยเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเต้ามิ่งนะครับแม่ๆเอ้ย เอาเอาเอ้ย โอ้ยเนาะ เอาลุก อึด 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 ลุกไหวบ่เนาะ เอา เอา หนึ่ง สอง เอาเร็ว อย่ามาหลับอยู่นี่เด้อมิ่ง อย่ามาหลับอยู่นี่เด้อ หลับแท้ๆ แม่ๆ หลับแท้ๆ อึด อึด เอา ลุกบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ ทำหน้าทำตา เอา ล็อกแรก ล็อก อึด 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 โอ้ย บ่ขึ้น บ่ขึ้น อึด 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 โอ้ย หนักพุงพ่อ หนักพุง โอ้ หัวสักไปทางพุ้นแล้วบัดนี้ โอ้ หนักพุง หนักพุง อึด อึด โอ้ย เดี๋ยวกว่าจะลุกได้ เสียบ งัดทั้งงัดโชว์ดอก งัดขี้ดินแล้ว อึด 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 โอ้ย หนักดากที่เนาะพ่อ มันคือเป็นจั่งซี้พ่อ เป็นหนักๆ ดากพ่อ โอ้ย บ่ไหว โอ้ย หนักดาก ช้างหนักดากครับ ไปแล้ว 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 เปลี่ยนมุมต่อ เปลี่ยนมุมต่อ เอ้ย เอา เอา ไปงัดทางพุ้นแล้ว งัด งัดทางพุ้นอีก เอา มึง โอ้ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมงัดครับ มางัดทางนี้โชว์ดอก งัด งัดเข้าไป เอา อย่าตดเด้อล่ะ เฮ้ย เอา เสียบ ปวดนะ ดูท่านั่ง เออ เอื้อ ปู่แดงใจวาย ช้างเมา เอ้า เอ้า อึด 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 โอ้ หัวสัก โอ้ย จิ้มอย่างเดียวครับคุณแม่ จิ้มโชว์อย่างเดียวนะครับผม เอา เอา พากันเปลี่ยนสีปานกะปอม แม่กับลูก เปลี่ยนสีปานกะปอมครับ เอาแล้วพุ้นนะ ต้นไม้ต้นนี้ มีแต่ฮอยงาน้อยเพิ่นจิ้มนะครับคุณแม่ เอ้ย เป็นฮูเป็นฮอยเบิด คักขนาด โอ้ โอ้ เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม พบกัน EP หน้านะครับ EP นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม